ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicky TCG and Play นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสาย รอยอน กับ Oracle ของ BT01 โอเค รอยอนจะเป็น สายบัตเตอร์เบดเอาเฟสนะฮะ ส่วน Oracle จะเป็นของเด็กมิซากิเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ โอเค เปลี่ยน 1 ใบ จั่ว 1โอเค Oracle เริ่มก่อนนะฮะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ แต่ละเวท
Stand up Vanguard กลาง
มิสกิ โอเค เข้าเทิร์นจั่ว รอ จั่ว
โอเค draw Light skill จั่ว 1 โอเค แล้วก็ call โจมตี
โอเค ไม่กัน
โอเค drive check
โอเค damage check โอเค เข้า turn จั่ว โอเค ride Promise Daughter skill circle เมการ์ดเพิ่ม damage หนึ่งใบและสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ หลังจากนั้นก็ Imperial Daughter ต่อเลย แล้วก็Imperial Daughter โจมตี
เคโนการนะ
Promise Daughter โอเค เช็ค Critical Trigger พลังให้ Promise Daughter ตัวข้าม
โอเค Damage check Second check
โอเค หลังจากนั้น Promise Daughter โจมตี skill ทำงานเมื่อมีการ์ดบนมือ4ใบหรือมากกว่าจะบอกอีก 5,000 ไอ้จะบอกอีก 6,000
เคโนการ Damage check โอเค Stand and Draw โอเค Call Buster Blade อันนี้จะใช้ skill ของ Buster Blade ให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่า skill ตัวของ Oracle เป็นยังไงนะ โอเค คว่ำ Damage 1 Soul Blast 1
โอเค skill ติด Continuity ครับ จะไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถของการคู่แข่งได้ ก็คือก็ระหว่างเล่นจริงแล้วก็ <laughs> อย่าลืมดูตรวจสอบด้วยครับก่อนกดครับ
โอเค แล้วก็ Call Buster Blade อีก1ใบ Buster Blade ตัวนี้โจมตีเรียกา
โอเคโจมตีเรียกการ์ดโอ เค งั้นเลยครับ
โอเค
15,000
บัสเตอร์เบดโจมตีแวนการ์ด
โอเคอันนี้ไม่กัด
โอเคได้เช็ค รอ จั่วหนึ่ง
โอเค damage check heal trigger
ใช้ไม่ได้
heal ไม่ได้แต่ส่งหมื่นให้ เสร็จแล้วก็เข้า turn Stand draw โอเค ride ท่านประธาน อามาเทรัสแล้วก็ได้ gift protect โอเคหลังจากนั้นก็ skill อามาเทรัสทำงานคว่ำ damage 1ใบจั่วการ์ด1ใบแล้วก็เปิดการ์ดใบบนสามารถเลือกย้าย การ์ดที่ดูนั้นไว้บน deck หรือก้น deck ได้ ไว้ใต้ deck ได้เริ่มใบนี้ไว้ใต้ deck เมื่อมีการดู skill อวตารทำงานอีกรอบเมื่อได้เห็นดูกะมีการดูการ์ดเกิดขึ้นจะบวกอีก 5,000 หลังจากนั้นก็ขอเม็ดดอเตอร์อีกตัวโอเค แล้วก็ขอฟาฟาเร่เมกัส skill ฟาฟาเร่เมกัสทำงานเปิดการ์ดใบบนดูและสามารถเลือกได้ว่าจะไว้บน deck หรือไว้ใต้ deck ได้ ใบนี้ขอไว้ข้างบน deck
แบบนี้ trigger แน่นอน
แล้วก็
<laughs> trigger แน่นอน
skill ท่านประธานทำงานอีกรอบเมื่อมีการแอบดูการ์ด <laughs> เมื่อมีการแอบดู top deck บวก 5,000 งั้นเอาเลยละกัน พอเมดดอเตอร์โจมตี vanguard ด้วยพลังโจมตี 15,000
15,000
รวม skill เมื่อมีการ์ดบนมือ4ใบหรือมากกว่าจะบวกพลังโจมตีให้ตัวเองอีก 6,000
6,000เหรอ โอเคงั้นกัด
โอเคหลังจากนั้นก็ท่านประธานโจมตีด้วยพลังโจมตี 22,000 ให้กับแวนการ์ด
โอเค โล่ทอง
โอเค มาเช็ค draw trigger ส่งให้ผมเอ็กดอเตอร์แล้วก็ critical trigger 1 crit 10,000 ให้กับ
โอ้จุกจุกเนี่ย
Promise Daughter แล้วก็
<laughs> จุก
skill Promise Daughter ทำงานครับเมื่อการมีการ์ด4ใบหรือมากกว่าครับบวกอีก 6,000 ครับ โอเค นี่
โอ้โดนจุกจุกแน่นอน <laughs> กันไม่จะอยู่ไหมเนี่ย
โอเค
ต้องปล่อยอ่ะต้องปล่อยอ่ะตีมาเลย
โอเคพลังโจมตี 43,000 ให้กับ
โอเค
แวนการ์ดครับ
damage check
โอเค
second check อ่ะฮิวได้ นะ
โอเค ไฟวาง โอเคก็จบ turn เพียงเท่านี้
โอ้แย่แล้วครับตอนนี้ <laughs> รอ ไลท์อัลเฟดใบนี้ก่อนเลยแล้วก็สกิลอัลเฟดทำงานความ damage 1แล้วก็
สามารถ
เอาบัตเตอร์เบดจากโซหรือบนมือ มาลงช่อง rear guard ได้ แล้วก็จะบวกบัตเตอร์เบดเดอร์จะบวก 10,000
จะกิฟ
แล้วก็ Imaginary Gift Force 1 ขอทับอัลเฟด rear guard โอเคเอาอัลเฟด แวนการ์ดตีแวนการ์ดก่อนเลย
เพอร์เฟกต์ทิ้งโปรเทค
โอเค drive check second check heal ได้ heal อีกแล้ว
โอเค
พลังส่งให้ อัลเฟด rear guard โอเคอัลเฟด rear guard ตีแวนการ์ด
โอเคงั้นอันนี้ก็ no guard แล้วกัน damage check
อันนี้ตี rear guard
ตีในการ
บัตเตอร์เบด
โอเคบัตเตอร์เบรก อันนี้ก็ no guard เหมือนกัน โอเค ก็ ถือว่าโอเค คอวิกตอเรียสเดีย แล้วก็ มิซุโนะฮาเนะ แล้วก็ skill ท่านประธานจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เปิดดูการ์ดใบบนจะไว้บน deck หรือบน deck ก็ได้ เลือกไว้บน deck และหลังจากนั้น skill ท่านประธานทำงาน โอเค โอเคหลังจากนั้นก็เข้า Battle Phase เลย ท่าน CEO บูทโจมตี และ skill มิสโนฮาเนทำงานเมื่อ boost เกรด3จะบวกพลังโจมตีอีก 6,000 ของมันอีกบวกพลังให้มันอีก 6,000 ก็เป็น 31,000 ให้กับแวนการ์ด
31,000โอเคปล่อย
โอเค แล้วเช็ค Critical Trigger ส่งให้แวน การ์ด แล้วก็พลังให้ rear guard
โอเค damage check
เช็ค
second check โอ้ เละ
โอเคแล้วก็ วิกตอเรียเดียครับตีด้วยพลังโจมตี 30,000 ให้กับแวนการ์ด
โอเคการ์ด
โอ เค และก็ อ่ะ แล้วก็พอมิดดอเตอร์ โจมตีบัตเตอร์เบดด้วยพลังโจมตี 15,000
โอเค
โอเค อ่ะเสร็จแล้วจบเทิร์น
โอเค stand and draw โอเค ไลท์อัลเฟดโอเค อีเมลลี่กิฟต์วอตอีกใบหนึ่ง โอเค แล้วก็คออัลเฟดลงเดกาดิ แล้วก็ โอเค ไม่เอาคอนี้ดีกว่า คอ แล้วก็ความดาเมจ 1 ตัวนี้ จะถูกบูสต์เพิ่มพลัง 3,000 แล้วก็จั่วการ์ดได้1ใบ โอเค เอาเฟดแวนการ์ดโจมตี
โอเคเอาเฟสมันงานโจมตี อ่ะ perfect card ก่อนละกันอ่ะ
โอเค ได้เช็ค โอเค ดรอ พลังส่งให้ เอาเฟด โอเคครับ โอเค เซคันด์เช็ค คริติคอนให้ เอาเฟด
ก็เอาเฟส power นะครับ
ก็เอาเฟดเหมือนกัน
อ่ะ
ตัวเดิมเลย
โอเค อ่ะ
อ่ะ ตีแวนการ์ด
โอเค
อันนี้ 11,000 อันนี้
ตีไป
11,000 บวก 33,000
โอเค
ก็เป็น 44,000 2 คิ
สี่ สี่ 1 4 2 4แล้วก็ อ่ะ โอเคครับ โอเคอ่ะเอาไปเลยละกัน47,000อ่ะ
<laughs> โอเค อันนี้ตีเรียกาศ
ตีอากาศ อ่ะกันไป15,000อ่ะ เต้น โร โอเค อ่ะ ข้อ Oracle Guardian Germany Skill Oracle จำ Germany ทำงานเอาใบนี้เข้าโซ่ไงก็มือหนึ่งใบอ่ะ แล้วก็ โอเค โซ่ไม่มีเกรด3นะ <laughs> โอเค อ่ะงั้นก็ skill ท่านประธานความ damage จั่วการ์ดหนึ่งใบและดูการ์ดใบบน โอเคเลือกว่าจะไว้บนหรือไว้ใต้อ่ะไว้ใต้ deck และ skill ทำ บวกให้ตัวเอง 5,000 โอเค นี่อันนี้ก่อนเลยละกัน พอมิดดอเตอร์โจมตี 15,000 ให้กับแวนการ์ด
โอเค งั้นก็กะ
โอเค ท่านประธานโจมตี สกิลเรียกการเมื่อบูเกต
โอเคโล่ทอง
ตกเป็น 31,000
เพอร์เฟกต์การ์ด
และเช็คเลย โอเคโนทริกเกอร์
นึกว่าจะโดนซะแล้วตะกี้
แล้วก็อันนี้ตีต่อเลยด้วยพลังโจมตี 20,000 ให้กับแวนการ์ด
โอเคงั้นกะ
โอเค จบเทิร์น
นึกว่าเอาไม่อยู่แล้ว โอเค stand and draw oh my god ข้าม ride phase ไปเลย แล้วก็เป็น battle phase เลย
โอเค
โอเค เอา phase โจมตีแวนการ์ด
ไปโจมตีแวนการ์ดโอเค
41,000
41,000โอเค งั้น ให้เลย 42,000 บวก1 trigger เข้า
โอเค first check second check ไม่มี
โอเค
โอเค เอา phase ตัวนี้ตี แวนการ์ดอีกที
โอเค อันนี้งั้นก็ไม่กันละกัน กันทำเป็นเช็ค
โอเค ตี rear guard
โอเค อันนี้ตีเรียกการ งั้นก็ ให้ไปเลย แล้วก็แตน กโล โอเค ก็ไลท์ท่านประธานอีกรอบ กิฟต์โปรเทค หลังจากนั้นก็ คอ
รอบนี้จะกันอยู่ไหมนะ
โทริฮิเมะ โชโทริฮิเมะแล้วก็ โอเค หลังจากนั้นก็ อันนี้ก่อนเลย คอมิดดอเตอร์โจมตี 15,000 ให้กับแวนการ์ด
โอเคการ์ด
หลังจากนั้นก็ ผมลอง ตัวนี้แล้วกัน โทริฮิเมะบูส สกิลโทริฮิเมะทำงาน ความ damage 1ใบจั่วการ์ด1ใบและหลังจากนั้นทิ้งการ์ด1ใบ และถ้าเกิดแวนการ์ดเป็นเกรด3สามารถเปิดการ์ดใบบนดูได้แล้วก็เลือกว่าจะไว้บนหรือไว้ล่าง ก้น deck ได้ ไว้บน deck และพลังโจมตีจะบวกอีก 6,000 ก็เป็น นี่เท่าไหร่นะ 23,000ให้กับแวนการ์ด
23,000โอเคงั้นกันใบเดียวอยู่
โอเคหลังจากนั้นก็ skill นะท่านประธานมีการให้คู่การบวก 5,000 อ่ะ และท่านประธานโจมตีด้วย 31,000 บวก skill ครับไอ้บวก skill rear guard นะเมื่อ boost เกรด3บวกอีก 6,000 ด้วยพลังโจมตี 31,000
31,000เหรอ งั้นกันเผื่อไว้เลยแล้วกัน 43,000
43,000โอเค มาเช็ค คิว trigger โอเค คิวไม่ได้แต่ก็ อ่ะ บวก10,000ไว้ก่อน เดี๋ยวกินเช็คอ่ะไม่มี โอเคหลังจากนั้นก็อ่ะ จบเถอะ
เมื่อกี้นึกว่าจะลวงชนะ <laughs> โอเค draw อะไรวะเนี่ย โอเค ไลท์ Imaginary Gift Force 1ให้เอาเฟสในนี้แล้วกัน สกิลตัวนี้เมื่อโจมตีชาร์จโซกี่ใบวะ
ใช้โซ่ใบเดียวแต่ก่
โอเค ชาร์จโซ 1 ใบ
อนจะเริ่ มตีมีอีก skill จะใช้ก่อนเปล่า
ถอดโซ่5ใบใช่ไหม
ถอดโซ่5 ใบ
มีไม่ถึง
นะ โอเค
งั้นเอาเฟสตีเรียกาศก่อนเลยใบนี้
ใบนี้อ่ะงั้นไม่ป้องกัน
แวนการ์ดตีชาร์จโซก่อนเลย1
นี่ ก็ โปรเทค ไม่โปรเทคกัน
โอเค first check second check ไม่มี เอาเฟสใบนี้โจมตี
นี่ โจมตีตัวไหน
แวนการ์ด
โอเคงั้นไม่ป้องกันรอทริกเกอร์
31,000
จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่ะ เสร็จแล้ว เคาน์เตอร์สแตนโร ไลท์อิมพีเรียลดอเตอร์อ่ะ สกิลทำงานเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งใบ ดูการ์ดใบบน2ใบเลือก1ใบนำขึ้นมือและอีก1ใบ ไว้บนเด็กหรือไว้ในโซ่ก็ได้โอเคงั้นก็ อ่ะ เป็นว่า1ใบขึ้นมืออีกใบเข้าโซ่เลยละกันอ่ะ และก็ถ้าเกิด เมื่อไลท์ทับเกรด3จะบวกพลังโจมตีให้ตัวเองอีก 15,000 แล้วก็บวก1 critical อ่ะ นี่ โอเค ออกเลย ออกเลย คอมิดอเตอร์แล้วก็ เฟลฟารี่เมกการ์ดสกิลเฟลฟารี่เมกการ์ดทำงานดูการ์ดใบบน แล้วก็เลือก ไว้ ไว้ก้น เด็ก แล้วก็สกิล เอ็มพีเรียลดอเตอร์ทำงานทอสโซ่ส่งพลังโจมตี 6,000 ให้ ตัวเรียกการ์ดให้การ์ด1ใบได้ก็ 6,000 ให้ 6,000 ให้นี่ละกันข้างนี้ไป โอเคหลังจากนั้นก็ เข้าสู่ Battle Phase Battle Phase โจมตีก่อนเลยละกัน โอเค พลังโจมตี 35,000 ให้กับแวนการ์ด
35,000โอเคงั้น
เดี๋ยวไม่ใช่สิ 41,000 ให้กับแวนการ์ดเพราะมี skill ตัวนี้อีก boost อีก boost อีกเมื่อ boost เกรด3บวกอีก 6,000 41,000 ให้กับแวนการ์ด
41,000อืม เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีโอเคอ่ะกันสามใบ
โอเค ด้วย
หมดมือเลย
หมดมือ โอเค ก็จากเดิมเป็น 13,000ก็ เท่าไหร่ โอเค
48,000
48,000ก็1 trigger เข้านะโอเค first check second check ไม่มี โอเค ตัวนี้ตีต่อเลยด้วย
ก็ โอเคโนกาด
พลังโจมตี แวนการ์ด 31,000
แพ้เรียบร้อย
โอเค
<laughs>
หมด <laughs> ก็ โอ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วกันได้บ่อยเกิน
รู้สึกว่ารอบนี้สูสีกันมากันดีเนาะ
อือฮึ
ถ้ามีอีก turn นี่รอยออาจจะเป็นฝ่ายชนะก็ได้
ก็ ใช่เพราะว่าโซเซเวอร์มันไอ้นี่ไงบวกให้ยก field ตัวละ15,000 <laughs> นั่นแหละ ถ้าโซครบก็นั่นแหละหนักเลย damage ก็เหลือ5แล้วด้วย <laughs> เป็นตัวปิดเกมที่ดี เลยด้วยโซเซเวอร์และ นั่นแหละ ก็จบการไปอีกเด็ก
คลิปต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามีทำให้ดูอีกแน่นอน ส่วนคลิปนี้ชอบยัง ก็ช่วยกันไลค์ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมแน่นอน list deck สำหรับมือใหม่ ไม่รู้จัดยังไง เรามีให้ หรือว่าคนที่อยากจะจัดตามก็สามารถทำได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับผม